ดูพระง่ายๆสไตล์เมย์กันนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่พรหมชินศรีวัดดอกไม้เนื้อเงินค่ะ ปี 2515 เดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะ
เรามาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนนะคะ ตรงศอกข้างซ้ายของพระจะมีขีดนูนชัดๆค่ะ ต่อไปนะคะคำว่าพัทธสีมา ตัวพอพานจะมีขีดลากยาวออกมา และดูตรงเส้นรอบเอวนะคะ เส้นนี้จะพอดีกับลำตัวองค์พระเลย มาดูด้านหลังนะคะ ให้สังเกตตรงขอบวงกลมตัวอักษรย่อวพพนะคะ ตรงขอบมุมขวาบนจะมีเส้นรูปสามเหลี่ยมอยู่ และพื้นเหรียญด้านหลังรุ่นนี้นะคะ จะมีกระแสเหรียญอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะ ตามภาพเลยนะคะ ส่วนตัวตัดถ้ามองจากด้านหน้านะคะ จุดแรกให้ดูข้างบนคำว่าชินสีนะคะ ตรงนี้จะมีรอยตัวตัดอยู่2บั้งชัดๆเลย อีกจุดหนึ่งนะคะ ให้ดูฝั่งซ้ายมือตรงตัวหอหีบค่ะ ตัวตัดจะมีลักษณะนูนเป็นเนื้อเกินแบบชัดๆเลยค่ะ จบแล้วนะคะ วิธีการดูพระรุ่นนี้แบบง่ายๆสไตล์เมย์นะคะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ